เฮ้ยแกจะไปไหนเนี่ย
ก็จะไปยืมหนังสือต่อดียังอ่านไม่หมดเลยเนี่ยเราต้องใช้ทำงานอีก
เฮ้ยแกจะต้องไปยืมต่อที่ห้องสมุดทำไมล่ะ เดี๋ยวนี้ระบบสารสนเทศที่หอสมุดเราอ่ะมีระบบ renew นะที่สามารถยืมหนังสือต่อได้โดยที่ไม่ต้องไปถึงห้องสมุดเลยแก
จริงเหรอแล้วมันจะไม่ยากไปเหรอระบบสารสนเทศมันยุ่งยากจะตายแค่ปั่นจากเข้าไปก็ร้อนหน้า
เฮ้ยแกร้อนก็ร้อนเสียเวลาด้วยเผื่อแกจะกลับมาอ่านอีกมันจะช่วยย่นระยะเวลาให้เราอีกด้วยนะโดยที่ก็แค่เราอ่ะกรอกรหัสนักศึกษาของเราไปแล้วก็ชื่อแค่เนี้ยเราก็สามารถยืมหนังสือได้ถึงสองครั้งแล้วก็ได้ต่อถึงนะครั้งละหนึ่งอาทิตย์อีกด้วย
จริงดิง่ายขนาดนั้นเลยเหรอสอนบ้างดิ
จริง
การนำระบบสารสนเทศมาใช้ในการ
ง่ายจริง
renew ยืมต่อหนังสือออนไลน์ ขั้นแรกนะคะ เข้าไปที่เว็บไซต์ห้องสมุดของมหาวิทยาลัยนะคะ จากนั้นคุณจะเห็นคำว่า renew ยืมต่อหนังสือออนไลน์ ให้คลิกเข้าไปค่ะ แล้วคุณก็กรอกรหัสสมาชิกห้องสมุดแล้วก็รหัสนักศึกษาค่ะ จากนั้นคุณจะเห็นเพจการ renew หนังสือนะคะ ให้คุณติ๊กตรงช่อง renew ช่องสีเขียวหรือว่าคลิก renew All ก็ได้ค่ะ จากนั้นให้คุณกดคำว่า yes นะคะ เพื่อยืนยันการ renew หนังสือ การ renew หนังสือก็ renew ได้เสร็จสมบูรณ์ค่ะ โดยการ renew นะคะ สามารถยืมทำได้ถึงสองครั้ง ครั้งละหนึ่งอาทิตย์นะคะ จากอันนี้นะคะ ก็จากวันที่ สิบแปด ก็จะกลายเป็นวันที่ ยี่สิบสี่ นั่นเองค่ะ เท่านี้ระบบสารสนเทศก็ทำให้คุณสะดวกรวดเร็วยิ่งขึ้นแล้วค่ะ
อ๋ออย่างนี้นี่เองมีเทคนิคดีๆก็ไม่บอกตั้งแต่แรกโหจะได้ไม่ต้องเสียเวลาปั่นจากคืนถึงห้องสมุด
แหมก็ตอนแรกฉันบอกแกแกก็บอกว่ายุ่งยากไงพอบอกแล้วเป็นไงล่ะสะดวกสบายเชียว
จ้าขอบใจมากนะงั้นเดี๋ยวขอไปยืมหนังสือต่อนะบ๊ายบาย
โอเค เมื่อห้องสมุดนำระบบสารสนเทศเข้ามาใช้ในการยืมหนังสือหรือการ renew ยืมหนังสือออนไลน์ต่อนะคะ ก็สามารถทำให้เรามีความสะดวกมากยิ่งขึ้นนะคะ แค่เรามีโน้ตบุ๊กเครื่องหนึ่งนะคะ แล้วก็หนังสือที่เราต้อง renew แค่นั้นเราก็สามารถล็อกอินเข้าไปยืมหนังสือต่อได้เลยค่ะ
ค่ะนี่ก็เป็นหนึ่งในระบบสารสนเทศง่ายๆนะคะ ที่เราสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันของเรา ลองนำวิธีนี้นำไปใช้ดูนะคะ
บอกรักกันก่อนตาย